สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมนุษย์ตะขาบเช่นเคยนะฮะ adidas Adizero Prime X 2 Strung นะครับ เมื่อวานเราแกะกล่องกันไปแล้ว ผมก็นั่งดูแล้วก็คิดว่าเจ้านี่น่าจะมีความมั่นคงพอสมควรมากกว่ารุ่นเดิมนะฮะ แล้วในการวิ่งการเดิน มาเริ่มที่การเดินแล้วกันนะครับ กับเจ้านี่คือยังเห็นว่าจะเห็นว่ามันก็ยังปาดขึ้นอยู่นะฮะ แต่ว่ามีความมั่นคงมากกว่ารุ่นแรกชัดเจนนะครับ และลองเดิน เป็นระยะทาง ค่อนข้างไกลพอสมควรก็ไม่รู้สึกว่ารองเท้าโคลงเคลงแบบรุ่นเก่านะฮะ ลองแกล้งรองเท้าแล้ว ว่า ลองทำข้อเท้าให้พลิกดูมันจะพลิกไหมก็ไม่ถึงกับพลิกนะฮะ จะมีความรู้สึกเอียงเล็กๆ แต่มั่นคงกว่าเดิมชัดเจนนะครับ เมื่อวานเพิ่งสังเกตตรงนี้นะฮะ ยาง สังเกตไหมฮะ มีเส้นหนาๆขึ้นมานะครับ คือเขาปั๊มหนาขึ้นมา เพื่อให้หน้าสัมผัสมันน้อยลง การที่หน้าสัมผัสน้อยลงและพื้นที่กดเล็กลงเนี่ย มันได้ทั้งสองอย่างคือ แรงเสียดทานน้อยลงนะฮะ เราก็จะวิ่งได้สบายขึ้นนะครับ มันไม่ค่อยติดพื้นมากแต่ความเหนียวมีนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอพื้นที่มันเล็กเนี่ย ในการกดโฟมเนี่ย ลองสังเกตดูว่าพอกดปุ๊บมันจะกดง่าย นะครับ ถ้าเป็นตรงนี้ไม่มีร่องนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ไม่ทำขึ้นมาเนี่ย ก็คือการกดโฟมชิ้นใหญ่ ลองดูนะฮะ กดโฟมใหญ่ กดช่วงเล็กๆ เห็นไหมฮะ ช่วงเล็กๆเนี่ยมันจะยุบง่ายกว่านะครับ เทียบกับการกดใหญ่ๆ มันจะยุบยากกว่า มันจะมีข้อดียังไง ในการที่ เราไปเค้นในที่ที่เดียวเนี่ย มันจะส่งแรงง่ายนะครับ รับแรงง่ายกว่า แล้วก็ส่งแรงง่ายกว่า ส่งได้รุนแรงกว่า เพราะว่าการยุบที่มันเยอะขึ้นนะฮะ มาที่การสวมใส่ การสวมใส่ ผมใส่ตรงไซส์เท่าเดิมนะฮะ คู่นี้ ตรงกับ Strung รุ่นแรก มีความรู้สึกว่ารองเท้ากระชับขึ้นนิดนึง หน้าเท้า กระชับขึ้นนะครับ ในการรัดเชือกแน่นเนี่ย รองเท้าหน้าไม่ยู่เหมือนเดิมนะฮะ ใส่แล้วกระชับมากขึ้น ผมใส่ตรงเนี่ย เท้าจะเหลือ ประมาณ 1 นิ้วโป้งอย่างนี้นะฮะ ก็พอๆกับ Strung 1 นะครับ ล็อกดีนะฮะ พวกนี้ไม่มีปัญหาอะไรจะมีนิดนึงคือตรงนี้อาจจะรู้สึกว่ามันอมน้ำอมเหงื่อไปนิดนึง การระบายจะน้อยไปนิดนึงสำหรับหลังเท้า แต่ช่วงรอบๆเนี่ยมันเป็นการระบายที่ดีอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไร ส้นเท้าไม่มีปัญหานะครับ ขอแค่ว่าท่าน ถอยเท้าให้สุดแล้วไล่เชือกให้แน่นนะฮะแม้ว่าเขาจะไม่มีช่อง runner loop นะฮะลองสังเกตดู เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีมัด runner loop อีกทีหนึ่งว่ามันจะมีวิธีมัดไหมกับรองเท้าแบบนี้แต่ ถึงจะไม่ runner loop ผมถอยเท้าสุดแล้วไล่เชือกกระชับรองเท้าไม่มีปัญหาในการล็อกส้นนะครับถึงแม้ว่า ส้นจะล็อกด้วยด้านข้างนะฮะไม่ได้ล็อกด้วยด้านท้ายนะครับด้านท้ายไม่มีฟองน้ำ การสวมใส่ผ่านไปนะฮะทีนี้มาที่การวิ่ง เริ่มจากวิ่งเบาๆเนี่ยคู่นี้ผมเป็นคนวิ่งลงส้นวิ่งลงส้นให้ความนุ่มนวลและมั่นคงขึ้นกว่า Prime X1 ชัดเจนนะฮะ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ขยายฐานออกแบบ Adios Pro 3 ก็ตามแต่ว่าก็ได้ความมั่นคงที่มากขึ้นนะครับ มีจุดสังเกตคือเราจะรู้สึกว่าเท้าจะอยู่บนรองเท้าฝั่งนี้มากกว่ารองเท้าฝั่งนี้นะฮะฟังแล้วอาจจะงงๆนิดนึงคือเราจะเหยียบเหมือนกับว่าตรงเนี้ยสัมผัสพื้นเล็กน้อยแต่ตรงเนี้ยจะสัมผัสพื้นเต็มๆนะแล้วก็ส่งแรงเต็มๆคือตรงเนี้ยเป็นตัวออกแรงมากกว่าฝั่งนี้เราจะเหยียบได้ไม่เต็มเท้ามากนะครับก็จะเหยียบได้ประมาณแถวๆนี้นะฮะช่วงแถวนี้ก็จะไม่ค่อยรู้สึกถึงอาการรองรับ มากนักนะแต่ก็ไม่ได้เอียงล้มออกไปด้านนอก การส่งแรงในการวิ่ง รวดเร็วมากนะครับเพราะด้วยรองเท้ามันแข็งมากนะฮะลองสังเกตดูรองเท้าแข็งในทางยาวมากๆส่วนทางขวางเนี่ยบิดให้ตัวได้เล็กน้อยนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องดี ส่งแรงได้เร็วไปถึงด้านหน้าปุ๊บ การเปลี่ยนจาก Energy Rod และ Energy Blade มาเป็น แผ่น คาร์บอนเต็มแผ่นนะครับ2แผ่นซ้อนกันเนี่ย ทำให้รองเท้าแข็งพอรองเท้าแข็งมากแม้โฟมจะนุ่มขึ้นอย่างที่ผมบอกว่ารู้สึกว่าโฟมนุ่มขึ้นกว่ารุ่นแรกชัดเจนก็ไม่ได้มีผลอะไรเลยคือรองเท้ารู้สึกหน้าแน่นมากนะฮะแน่นแน่นกว่ารุ่น1ชัดเจนมากและที่ได้เพิ่มมาคือรุ่น1เป็นแค่รองเท้าที่ผมรู้สึกแค่ว่ามันไหลแต่ในขณะที่เจ้าตัว2เนี่ยรองเท้ามันกลิ้งเลยนะครับมันกลิ้งไปได้จริงๆเพราะว่าด้วยความแข็งของเขานะเลยทำให้รองเท้ากลิ้งกระดกง่ายเหมือนคนผลัก การที่เขาเจาะตรงนี้ไว้นอกจากเพื่อความ เฟล็กนี้แล้วจุดประสงค์หลักน่าจะเป็นการแยกให้แผ่นทำงานกันชัดเจนและรุนแรงขึ้นนะฮะยุบและส่งได้ดีขึ้นในช่วงกลางเท้านะเราลงน้ำหนักมาพอผมลงน้ำหนักมาช่วงกลางเท้าเนี่ยรองเท้าจะ รองรับดีทีเดียวเหมือนกับว่าเราเหยียบได้เต็มพื้นมาก แล้วก็ส่งแรงไปด้านหน้า ครับแล้วก็ดีดขึ้นทันทีน้ำหนัก330ที่เพื่อนๆกลัวในไซส์11เนี่ยคือมันขึ้นมามากกว่า ตัวแรกถึง 50 กรัมนะฮะถือว่าเป็นน้ำหนักที่ขึ้นมาเยอะมากแต่มันกลายเป็นว่าไม่มีผลอะไรเลยเพราะว่ารองเท้ามัน ดีดมากนะฮะหลังจากผ่านไปผมวิ่งช่วง2กิโลแรกเนี่ยมันจะแน่นๆตึงๆดีดๆเบาๆนะฮะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่พอผ่าน2กิโลไป ทีนี้ก็คือ รองเท้าดีดแบบยิ่งดีดเยอะมากนะครับดีดยิ่งวิ่งยิ่งดีดยิ่งวิ่งยิ่งดีดนะฮะแล้วก็ยิ่งวิ่งยิ่งเร็วขึ้นทั้งๆที่ผมพยายามรักษาจังหวะแต่สุดท้ายก็รักษาไม่ได้โดนรองเท้า ลากไป เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะฮะจากวิ่งตั้งใจว่าจะวันนี้จะวิ่งเพจ630สัก10กิโลกลายเป็นว่าผมจบที่5กิโลด้วยเพจประมาณ510 500นะฮะ เพจเฉลี่ยของกิโลสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่52กว่าๆก็คือเร็วกว่าที่ตั้งใจไว้เยอะเพราะว่าความสนุกสนานและความดีดของมันดีดมากๆนะครับมันเป็นรองเท้าที่มีความดีดมากส่วนท้าย ก็ยุบและเด้งส่ง ได้เร็วมากในการวิ่งถ้าเป็นลงคนลงเต็มเท้าก็จะได้ความมั่นคงมากกว่าของผมนิดนึงผมลองดูคือพอลงเต็มเท้าเนี่ยรองเท้า สามารถให้ความมั่นคงไม่มีอาการย้วยไปย้วยมาเลยนะฮะไม่มีอาการเอียงไปเอียงมาดีและมีอาการดีดส่งเด้งส่งตั้งแต่ตรงกลางเท้าไปจนถึงหน้าพอถึงหน้าปุ๊บรองเท้าทั้งกลิ้งและดีดนะฮะ ความดีดนี้ทำให้รองเท้าที่หนัก330คู่นี้ไม่เหมือนรองเท้าที่หนัก330ถ้าในใจผมเนี่ยมันหนักเท่าแค่ประมาณเหมือนใส่ ความรู้สึกในการสวมใส่เนี่ยเหมือนใส่บอสตันเหมือนใส่ บอสตันรุ่นเก่านะฮะซึ่งหนักน้อยกว่านี้นะครับบอสตันรุ่นเก่าเนี่ยรุ่น10เนี่ยก็คือจะหนักประมาณ310ผมจะรู้สึกว่าประมาณนั้นหรือเบากว่านั้นอีกนะฮะ คือไม่รู้สึกว่าเราจะต้องใช้แรงในการยกเท้ามันไม่มีคำว่าต้องรอ นะครับรองเท้ามันไปทันทีทันใดก็เป็นรองเท้าที่แปลกมากนะฮะเทียบกับบอสตัน12นี่มันรองเท้าคู่นี้ เร่งมันกว่ากันมากมายนะฮะก็อยากให้ลองเหมือนกัน ความนุ่มนวลแต่ทีนี้ความดีดเนี่ยก็แลกมาด้วยความนุ่มนวลนะครับเทียบกับ Prime X1 Prime X1 เนี่ยโฟมแน่นกว่านี้ก็จริงแต่แผ่น ไม่ได้เป็นแผ่นแบนแบบนี้นะเป็นนิ้ว4นิ้ว กับนิ้ว3นิ้วเป็นแผ่นแบนๆ3นิ้ว วางรองซ้อนกันอยู่เจ้านั่นเนี่ยให้ความนุ่มนวลในการลงเท้าในการดีด รู้สึกว่ามันนุ่มนวลสบายคุมง่ายมากกว่าคู่นี้ที่ผมหลุดวิ่งเร็วเนี่ยเพราะว่ารองเท้ามันดีด แรงดีดจัดมากๆนะครับทำให้คุมเพสไม่ค่อยอยู่ยังหาจังหวะกับเขาไม่ได้ก็คงต้องทำความรู้จักกับเขาไปอีกสักพักหนึ่งถึงจะควบคุมได้ดีกว่านี้นะแต่ สุดท้ายก็อยากสรุปว่าเจ้านี่วิ่งโคตรมัน เป็นรองเท้าบ้าระห่ำมากๆนะครับวิ่งได้มันมากๆผิดกับหน้าตา บึบบับ50มิลของเขานะผิดกันมากมายเลยจริงๆรองเท้า330เนี่ยถ้าเทียบ ผมเทียบให้ฟังให้คิดตามง่ายๆก็คือ หนักเท่า Invincible 3 นะครับ ในไซส์เดียวกันคือไซส์ 11 US การสวมใส่ คู่นี้ผมใส่ตรงนะ แต่ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังนิดนึงว่าเพื่อนผมซึ่งใส่รองเท้าเบอร์ 9 เสมอ ไม่สามารถใส่คู่นี้เบอร์ 9 ได้ รู้สึกว่ามันใหญ่ไปถึงครึ่งไซส์ในขณะที่เพื่อนผมอีกท่านหนึ่ง ไปเอารองเท้าคู่นี้มาใส่ทั้งๆที่ปกติเขาใส่เบอร์ 10 นะฮะเขาใส่เบอร์ 9 วิ่งช่วงสั้นๆ 10 กิโลได้ แต่หน้าเท้าเหลือไม่เต็มนะฮะก็คือเหมือนกับว่า เป็นเบอร์ 11 เนี่ย เป็นรองเท้าที่ตรงไซส์ อันนี้ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเรื่องการแนะนำไซส์เลยนะครับ เพราะว่าพอเป็นเบอร์ 9 เนี่ยมันใหญ่กว่า รองเท้าปกติจริงๆ แต่พอเป็นเบอร์ 11 มันตรงไซส์นะฮะ มันตรงเป๊ะๆเลย เหลือแค่นี้จริงๆ ก็ถ้าเป็นไปได้ ถ้าอยากจะซื้อเจ้านี่ก็ อยากให้ไปหาลองกันก่อน เพื่อความแน่ใจชัดเจนนะครับ โอเคก็พูดกันมานานยาวเลย ถือว่าประทับใจนะฮะ ก็ถ้า ยังไงก็มีโอกาสก็อยากให้เพื่อนๆลองกันกับเจ้ารองเท้าสุดระห่ำสุดโกงคู่นี้นะครับ วิ่งมันจริงๆ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบทุกช่องทางนะครับ YouTube Facebook Threads Instagram อะไรก็แล้วแต่นะฮะ มีทุกช่องทางอาจจะมากบ้างน้อยบ้าง ลองดูกันว่า เพราะว่าคอนเทนต์ผมจะพยายามทำให้หลากหลายนะครับ แต่ละช่องก็จะมี การ present ไม่เหมือนกัน ลองตามกันดูนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ